สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ พังสถิติร้านพูลอังกฤษเปิดเรทลิเวอร์พูลถล่มแมนยูแปดประตูต่อศูนย์ ร้านพูลอังกฤษมีการตั้งเรทที่ลิเวอร์พูลจะไล่ต้อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสถิติใหม่แปดประตูต่อศูนย์ในเกมแดงเดือด ที่สนามแอนฟิลด์วันอาทิตย์นี้เจ็ดประตูต่อศูนย์ยังไม่พอบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษมีการตั้งเรทที่ลิเวอร์พูลจะไล่ต้อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสถิติใหม่แปดประตูต่อศูนย์ในเกมแดงเดือดที่สนามแอนฟิลด์วันอาทิตย์นี้ภายหลังทีมปีศาจแดงแพ้มาสามจากสี่เกมหลังและมีปัญหาสภาพทีมมากขึ้นกว่าเดิมอีกแมนยูไนเต็ดสิ้นสุดภารกิจในถ้วยยุโรปซีซั่นนี้ไปแล้วหลังจากล่าสุดที่แพ้บาเยิร์นมิวนิกคารังศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งส่งผลให้จบที่อันดับสี่ของกลุ่ม เอ และแม้แต่โควต้าอันดับสามที่จะได้ไปต่อในถ้วยรองยูฟ่ายูโรปาลีกก็ทำไม่สำเร็จสำหรับวันอาทิตย์นี้แมนยูไนเต็ดก็ยังต้องกำศึกหนักต่อเนื่องด้วยการออกไปเยือนลิเวอร์พูลซึ่งซีซั่นก่อนเทนฮากนำทีมมาแพ้ด้วยสกอร์ขาดลอยเป็นประวัติการณ์เจ็ดประตูต่อศูนย์มาแล้ว ในสายตาของร้านพูลอังกฤษอย่างสกายเบ็ตมองว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูล จะชนะแบบเฉือนๆสองประตูต่อหนึ่งมีมากกว่า ก็อื่นโดยวางไว้ที่อัตราจ่ายตอบแทนแทงหนึ่งจ่ายเก้าส่วนการเกิดซ้ำสกอร์แทงเจ็ดประตูต่อศูนย์ของลิเวอร์พูลมีเรท อยู่ที่แทงหนึ่งจ่ายหนึ่งร้อย ห้าสิบขณะที่สถิติใหม่แปดประตูต่อศูนย์มีอัตราแทงหนึ่งจ่ายสองร้อยห้าสิบ ทั้งนี้ก่อนหน้านี้สองซีซั่นในการมาเยือนแอนฟิลด์แมนยูไนเต็ดและเทกลับออกไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสี่กับศูนย์ประตูต่อเจ็ดตามลำดับขณะที่เสาร์นี้ นอกจากเอริกเทนฮากจะมีตัวเจ็บหลายรายแล้ว ก็ยังต้องขาดกัปตันทีมบรูโน่ แฟร์นันเดสติดโทษแบนด้วย คล็อปเผยพร้อมพาหงฉลองคริสที่เบอร์ลี่เจอเกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวถึงเกมวันบ็อกซิ่งเดย์ที่พวกเขาต้องบุกไปเยือนเบอร์ลี่โดยเผยว่าทีมพร้อมที่จะมุ่งหน้าไปเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสกับแฟนบอลที่นั่นลิเวอร์พูลมีคิวบุกไปเยือนเทิร์ฟมัวร์ของเบอร์ลี่ในโปรแกรมวันบ็อกซิ่งเดย์และคาดหวังที่จะคว้าชัยชนะออกมาให้ได้เป็นของขวัญให้กับแฟนบอลรวมถึงการนำเป็นจ่าฝูงหลังจบช่วงโปรแกรมสุดหฤโหดในช่วงสิ้นปีเราจะไปที่ไหนในวันที่ ยี่สิบหก นั้นหรอโอก็มุ่งหน้าไปเบอร์ลี่ไง ใช่ที่นั่นเป็นสถานที่สถานที่ยอดเยี่ยมในการฉลองคริสต์มาสเรามีช่วงเวลาของเทศกาลคริสต์มาส เราจะดูแลและเฉลิมฉลองร่วมกันกับแฟนบอลทุกอย่างมันจะโอเคไม่มีใครในประเทศนี้ต้องการพลาดเกมวันบ็อกซิ่งเดย์หรอกซึ่งนั่นหมายความว่า เราจะมุ่งหน้าไปบอลทางด่วน เอ็ม หก และส่งมอบความสุขให้กับพวกเขาลิเวอร์พูลจะต้องทำศึกใหญ่ในสุดสัปดาห์นี้ในนัดแดงเดือดเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและต่อด้วยเกมลีกคัพกับ เวสต์แฮม หงส์อาจเรียกน้องแนทกลับเพิ่มออปชั่นเซนเตอร์เดอะมิเรอร์สื่อเมืองผู้ดีรายงานว่าลิเวอร์พูลอาจเรียกแนทฟิลิปกองหลังสำรองกลับมาเมื่อหมดสัญญายืมตัวจากกลาสโกเซลติกชวงเดือนมกราคมนี้เยอร์เก้นคล็อปมีปัญหาในแดนหลังทันทีหลังโจเอลมาติดเจ็บเข่ารุนแรงและต้องปิดเทอมยาวไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เซนเตอร์ระดับซีเนียร์เหลือเพียงวอร์กิลฟานไดอิบราฮิมาโคนาเต้และโจโกเมส ขณะที่จาเรลควอนซาก็เพิ่งก้าวขึ้นมาในซีซั่นนี้นับตั้งแต่ย้ายไปเล่นในลีกแดนวิสกี้ฟิลิปลงเล่นไปแล้ว ว่า แปด เกมแต่ก็ฟอร์มไม่ดีนักทำพลาดเสียไป สอง ประตูจาก สอง นัดล่าสุดแม้เบรนแดน โรเจอร์สชื่นชมความมุ่งมั่นในการซ้อมของแข้งวัย ยี่สิบหก ปีแต่เขาก็เป็นตัวเลือกลำดับ สาม ของตำแหน่งเซนเตอร์ตามหลังคาเมรอน คาร์เตอร์ วิกเกอร์และเลียม สเคล ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจต้องรอไปถึง สามสิบ ปีเหมือนกับลิเวอร์พูล ถึงจะกลับมาประสบความสำเร็จและคว้าแชมป์ได้อีกครั้งออลลีแม็กคอยผู้เชี่ยวชาญจากทีเอ็นทีสปอร์ตได้ออกมายืนยันทฤษฎีของตัวเขาว่าตัวของเขานั้นมีความเชื่อมั่นอยู่พอสมควรเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น อาจจะต้องทนทุกข์ทรมานกับการที่ไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกเข้าสู่สโมสรของตัวเองได้ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีเช่นเดียวกับที่ลิเวอร์พูลเคยประสบมาแล้วในช่วงก่อนหน้านี้ โดยลิเวอร์พูลนั้นห่างหายจากการคว้าแชมป์ลีกเข้าสู่สโมสร ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันยี่สิบ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการรอคอยที่ยาวนานมากๆสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูล แต่ในตอนนี้พวกเขากำลังดื่มด่ำกับความสำเร็จที่เจอร์เก้นคล็อปนั้นมอบให้ ผมอยากให้พวกคุณคิดตามผมคุณลองดูผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ดูสิคุณเห็นไหวว่าพวกเขาทำอะไรอยู่เอริกเทนฮากใช่คนที่ตอบโจทย์ให้กับทีมของพวกเขาหรือไม่โชเซ่มูรินโญ่ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมที่ดีมากๆแต่กลับอยู่ได้ไม่นานเพราะพวกเขารอความสำเร็จ ไม่ได้สำหรับผมแล้ว ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยังไม่ได้วางรากฐานของทีมอะไรเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นต่อจากนี้อย่างน้อยอีกสิบปีพวกเขาจะยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนและจนถึงตอนนี้ก็ผ่านมา สิบสอง ปีแล้ว นับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์สันวางมือไปถ้านับการวางรากฐานอีกอย่างน้อย สิบ ปีก็เชื่อได้ว่าน่าจะเกือบ สามสิบ ปีเทียบเท่ากับลิเวอร์พูลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะกลับมาคว้าแชมป์ได้อีกครั้งแต่กว่าจะถึงตอนนั้นทีมของพวกเขานั้นจำเป็นจะต้องมีผู้จัดการทีมที่วางรากฐานของทีมในระยะยาวให้ได้เสียก่อนผมอยากให้แมนยูดูตัวอย่างจากลิเวอร์พูลพวกเขาให้เวลากับเจอร์เก้นคล็อปในการพาทีมประสบความสำเร็จ ในระยะยาวและกว่าเจอร์เก้นคล็อปจะพาทีมประสบความสำเร็จและคว้าแชมป์รายการใหญ่ได้นั้นก็ต้องรอถึง ห้า ปีเลยทีเดียวและตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปก็คุมทีมลิเวอร์พูลมาถึง แปด ปีแล้วดังนั้นแมนยูจำเป็นนอจะต้องมีผู้จัดการทีมที่คุมทีมให้ได้ถึง สิบ ปีเสียก่อนพวกเขาอาจจะพบกับคำว่าประสบความสำเร็จแต่เท่าที่ผมเห็นในตอนนี้ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมักเปลี่ยนทุกๆ สองถึงสาม ปีแน่นอนว่าการทำทีมไม่ต่อเนื่องนั้นมันยาก ก็มากที่จะพาทีมประสบความสำเร็จโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกที่แต่ละทีมนั้นมีระดับที่สูสีกันมาก ดังนั้นการทำทีมประสบความสำเร็จนั้น ก็ยิ่งยากตามไปด้วยผมอยากให้แมนยูดูตัวอย่างไปที่เจอร์เก้นคล็อปและเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่พวกคุณจำเป็นจะต้องให้เวลาโค้ชเหล่านี้ ในการทำทีมแต่สำหรับแมนยูในตอนนี้ไม่มีเรื่องแบบนั้น ให้เห็นเลยและไม่แน่ว่าในช่วงปลายปีนี้อาจจะเป็นอีกครั้งที่พวกเขาเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้จัดการทีมแน่นอนว่าถ้าหากเป็นแบบนี้พวกเขาก็จะต้องกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง ดังนั้นผมสามารถฟันธงได้เลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะกลับมาประสบความสำเร็จได้อีกครั้งนั้นคงจะต้องรอไปแบบยาวๆถึง สามสิบ ปีเหมือนกับที่ลิเวอร์พูลเคยประสบพบเจอมาแล้วอย่างแน่นอน ทีมทอล์กสื่อฟุตบอลชื่อดังรายงานว่าลิเวอร์พูลสนใจคว้าตัวเอียนมัตเซนแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากเชลซีคู่แข่งรวมลีก หลังเป็นหนึ่งในเจ็ดนักเตะที่กุนซือมอริซิโอโปเชติโนเตรียมโละออกจากทีม มัตเซนย้ายจากทีมเยาวชน พี เอส วี ไอโฮเฟนมาอยู่กับเชลซีเมื่อปี สองพันสิบแปด ก่อนถูกปล่อยยืมตัวถึง สาม ครั้งกับชาร์ลตันเอธเลติก โคเวนซีซิตี้และเบอร์ลี่ก่อนกลับมาสู่ทีมชุดใหญ่ของสิงห์บลูในฤดูกาลนี้โดยลงสนามไป สิบเอ็ด นัดทุกรายการแต่ก็ยังไม่ได้เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแม้แต่ครั้งเดียวและมีเวลาลงสนามรวมกันแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นาทีจาก เก้า เกมที่ถูกส่งเป็นตัวสำรอง นอกจากนี้มัตเซนยังเหลือสัญญาอีกแค่ สิบแปด เดือน ทำให้เชลซีพร้อมปล่อยตัวออกจากทีมก่อนเสียไปแบบฟรีๆ หากรอจนหมดสัญญาโดยมีลิเวอร์พูลที่สนใจคว้าไปเป็นตัวแทนในอนาคตของแอนดรูว์โรเบิร์ตสันซึ่งกำลังจะมีอายุครบ สามสิบ ปีในเดือนมีนาคม ที่จะถึงนี้แม้แบ็กซ้ายอาจไม่ใช่เป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้แต่หากเชลซีพร้อมขายก็มีโอกาสที่จะคว้าโอกาสนี้ไว้ โดยคาดว่าค่าตัวอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งหงส์แดง ประทับใจผลงานของมัตเซนในช่วงที่เบอร์ลี่ยืมตัวไปใช้งานเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ลงเล่น สี่สิบสอง นัดทุกรายการทำ สี่ ประตู หก แอสซิสต์พาทีมเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ